เป็น FC บ่หรือว่ามาถ่ายคลิปหรือว่าแนวใดเดี๋ยวนี้
FC ก็ว่าแม่นนะแต่ว่าค่อยก็อย่ามาถ่ายเราเลย
โอ้เจ้านำเมืองอาจจะพรผู้
โดยบ้านสาวจ้อยว่า
ทางใดเฮ้ย
อาจจะ
ก็เลยแวะเข้ามา
เฮ็ดจังไดคือเขามาถึกเนาะเว้าแล้วก็ได้เนาะสาวจ้อยเนาะแปลกอยู่ได้นี่
ถาม
แปลกอยู่ได้
ถามได้เอ้ยถาม
ถามเขามาโอ
แม่น
้
ถามคนตามทางนี่แหละ
โดย
ซึ่งถามจากเครือบ้อนผู้ใดถามจากน้อง ค่อยเห็นเป็นอิฟนะนะว่าเลิกกันกับโผแหละก็จะติดตามเจ้าอยู่
เพราะว่าก็
เบิ่งอยู่สองอัน เบ้า คนละวะ มันหลายคนคือว่าแล้วเนาะ
หลายคนได้เนาะสาวจ้อยเนาะ
แม่น เราเห็น
งานมันล่อแล้วจังเอา
ก็เปลี่ยน
เฮ็ดจังไดคืออันปะกัน
อ่ะ ปะแล้วมันบ่ล่อเดี๋ยวนี้มันล่อแล้วก็คืนมาอีก
ตอนป้าน่ะมันบ่รอ
บ่ล่อ
ตอนกลับมาอีกน่ะมันรอ
ล่ออยากปะไหน
ป้าเทื่อสองนี่จ้ะมันบ่รออีก
บ่ล่อ
โอ้ยตู้พอแล้วนี่บาดรอบัดบ่รอให้กูกระป๋อมกาเปลี่ยนสีเด้อเฮ้ย เนาะ
ปะอันตรายก็ยังชได้คือเก่า คือเจ้านะอยากปะชได้อยากบายเครียดนี่เขาก็ยังเว้าอยู่ อยากปะแน่ชได้แน่
อ่า
ยันโมเอาแน่
อ่า
เนี่ยได้ก็คิดหมด
โอ้พอตู้เราเว้าอยู่คันเจ้าบ่กลับเอาเหล้าเราสิเอาเมียใหม่ตอนน่ะ
โอ้ยเอาก็เอายามันเคลมว่าเอาชื่อดันเดียวกันนี่นะ กันชื่อนี่เอ้ยเยอะ
<laughs>
กันชื่อเดียวกันเนี่ยเอาก็เอา
หอยก็ชื่อใหม่แล้วเนาะ ของเจ้าบ่มาหาเราตอนน่ะ ของเจ้าปุ๊บอยู่แต่ทงหน้าผู้ เอาก็เอาผู้ใหม่แล้วเนาะเฉาจ้อย เจ้าสิเอาผู้เก่าไว้จะเป็นเจ้า
บ่ได้
คันฮู้มันบ่ดีบ่เนาะ
บ่เอาแล้ว บ่เอาได้ผู้ใหม่เอาผู้เก่า
มักผู้เก่าเนาะ
กันผู้ใหม่อย่างบ่
พอตู้
อยากได้โตเก่า
คันเฉียวเมียสิเอาผู้เก่าหรือสิเอาผู้ใหม่คันเฉียวเมียนี่ ฮะ
พวกเขา
เอาผู้เก่า มักหยังในตัวแม่ตู้
ฮะ
มักหยังในตัวแม่ตู้
มีแล้วเนี่ยมัก
คำว่าคำว่าบ่
ใจครับใจ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วอยู่ที่ทางเงินซานบ้านสาวจอยเนาะเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาหาทางสาวจอยเพิ่นเนาะก่อนกลับบ้านกลับซ่องพี่น้องเอ้ย ว่ารถผู้ใดอันนี้เนาะ
ป้อนค่อย
ดู
ค่อยเลยมาเลยเบิ่งตัวจริงสาวจ้อยค่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้เจ้าน่ะ โอ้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 
บ่เคย
สำบายดี
โอ้เจ้านะเบิ่งสาวจ้อย
โดยแม่นเลย
เจ้าน่ะเป็น FC บ่หรือว่ามาถ่ายคลิปหรือว่าแนวใดเดี๋ยวนี้
FC ก็ว่าแม่นนะแต่ว่าค่อยก็อย่ามาถ่ายเราเลย
โอ้เจ้านำเมืองอาจจะพรผู้
โดย
ทางใดเฮ้ย
อาจจะพรกับพี่แล้ว <laughs> ชี้ไปยังพี่เมืองชัยภูทองบ่ไปชัยภูทองบ่
บ่ทางแวดงเห็นหั้นเด้ไปทางเลข10 มานี่
โอ้ ขึ้นทางพี่เนาะ
แม่
แม่นแม่น
โอเคสัน
พอดีมาพบเอ้ยเพิ่นเนาะ
โดยสบายด
ส องนั่นเลยีว่า
ฮะ
ຊື່ຊ່ອງแนวใดเราอะ
ของเจ้านี่
สาวบุญมาบ้านเฮา
สาวบุญมาบ้านเฮาโอ
โดยเจ้าได้ซื้อซ่องแนวใด
้ มนต์ซ้อเสียงผู้ไทย
โอ
เบามุนซ้อเสียงผู้ไทย
โดย
ซอเสียงผู้ไทยข้อยก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อเนาะ
เออ
แม่นสอง
เจ้าเคยได้ยินบ่บ่เวียด
แม่นบ่คือ
น้อยสองตังไม้
โอ
โดยโดย้เอาสู้ๆไปนำกันนั่นแหละเนาะ
โดย
สู้ไปนำกัน
เฮาก็คือกันแล้วเออ
สองน้อย
<laughs>
เอาให้เพิ่นเข้าไปหาเนาะ
สองตังไม้
โดยโดย
มีเคยมาจากเธอแล้วจะเห็นตัวจริงเพิ่นนะ
โดยมาเบิ่งบ่ฉันไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำนี่เนาะ
โดย โดยไป
ไปบ่
ไปเบิ่งนำกันซะ
เออ
เคยเห็น
<laughs> เอาแล้วสาวจ้อยมีคนมาหาระบาดนี่ บุกมาหาฮอดบ่อนฮอดที่แล้ว
เคยเห็นสาวจ้อยคือ
สบายดี
สำบายด
โดย สีบายดีโอ้อยู่นี่เนาะ
โดย
เดี๋ยว
คนไม่เคยเห็น
แล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยมา
บ้านเจ้าเห็นแต่โทรศัพท์เห็นแต่ในคลิป
อืม
เห็นตัวจริงและบ้านนี้
<laughs>
เฮ็ดเพิ่นนี่นะใบลูกไหม
โดย สิใส่ถุงไว้กินยามแลง
โอ้ยอย่าเฮ็ดลูกไม้ถงเนาะ
โดย
ข้อยก็มาแต่พูนแต่บ้านกุดหินพูนละเมืองอาสะพรพูนละ
โดย
เห็นแต่ในคลิปแล้วเขาว่าจะเห็นตัวจริงได้ละแวเฮามากินมะพร้าวหั่นแหละถามมันซุ่ม
อืม
เพิ่นแม่ค้าขายมะพร้าวอยู่ทางหั่นน่ะนะเพิ่นว่าอันนี้แหละว่าบ้านสาวจ้อยว่า
อืม
ก็เลยแวะเฮามา
เฮ็ดจังไดคือเขามาถึกเนาะเว้าแล้วก็ได้เนาะสาวจ้อยเนาะแปลกอยู่ได้นี่เออแปลกอยู่ได้
ถาม ถามได้เอ้ยถาม
ถามเขามาโอ
แม่น
้
ถามคนตามทางนี่แหละ
โดยโดย
ซึ่งถามจากเครือบ้อนผู้ใดถามจักน้อย
เอ อ
ถามจักแม่
เพราะว่ากระตูบน้อยตู้พอแล้วนี่ มุ้ยเผยอยากคอยฮู้ปานใดได้เนาะสาวจ้อยเนาะเ
โดย
โดย
พิ่นว่าผู้บ่เคยเข้ามานี่
โอ้อันนี้นะเพื่อนพ่อเพื่อนแม่บ่หรือว่าเพื่อนเจ้านี่นะ
อันนี้เฮือนพ่อ พ่อเฮือนแม่
โอ้เพื่อนพ่อเพื่อนแม่อยู่นี่เนาะ
ก็เฮ็ดแล้ว
โดย
โอ้อันค่อยเห็นแต่ว่าเลิกกันกับโหนะเลิกอะไรบ่
โดย
โอ้ ค่อยเห็นในคลิปนะว่าเลิกกันกับโหแหละก็จะติดตามเจ้าอยู่ เบิ่งอยู่สองอัน บ่าวคนละวะ มันหลายคนคือว่าแล้วเนาะ
หลายคนได้เนาะสาวจ้อยเนาะ
แม่น
ได้
อืม
เฮาเห็นสิคือสิบ่เตียงนี่แหละ
โอ้น่าจะในคลิปไม่เตียงเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย นั่นแหละมีหยังก็ถามไทยโอ้ร่มกันเบิ่งเด้อ
เห็นกันแลๆดำๆนี่แหละ
เออ
เห็นก็งามอยู่งาม
บ่งามคือสาวพรดอก
เออบ่งามคือสาวพรห่วยคือช่างเว้าแท้บาดนี่
เลย
สาวพรแล้วสิบ่ให้บ่เฮ้ย
บ่หายดอก
<laughs> เว้าเรางามเนาะ
เลย
ลา
เออ
นิสัยดีได้
โดยโดย เอาถามไทยกันเบิ่งเด้อเนาะทำความรู้จักกันเบิ่งดู
เว้า
เดี๋ยวอย่าสิลืมน้ำใหม่เด้อ
ดี
<laughs> เออข่อยก็
ลืมก็บ่ได้กินลืมก็บ่ได้กิน
ยังนี่อยู่เนาะ
ลาว
ของฝากบ่นี่
เลย
เราเว้าดี
ของฝากจากสาวจ้อย
มาเอา
โอ้เราไปหาลูกไม้ได้หลายเนาะจนได้พระ
โดยโดย โดย
น้อย
อืม
ที่มา
จอบเบิ่งกระตูบน้อยคอยหักของตู้พ่อก่อนพี่น้องเนาะบ่ได้มีบ่อนหัวบ่อนผิวบ่นี่เนาะ คักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้จักปีแล้วลูกชายนี่
เดี๋ยวปอกแกงบ่หรือว่าเฮ็ดจังได๋บัดนี้ใส่ถุงบ่
ใส่ถุง
แกงก่อนไปยังเฮ้ย
แกงบ่
คือจังว่าเอ้ายังเฮ้ยลูกเขยนี่ฮะดึกยังบ่ใช่พ่อเฒ่านะมะขามบ่
แกงบ่
แกงกับ
แกงเราบ่แซ่บดอกกลางคืนอันนี้ตอนแรก
ตอนแรกบ่แซ่บบ่
มันบ่คือยามเว้นนี่
หับแซ่บเลยตู้เอ้ย แซ่บคือเก่า
แซ่บบ่แซ่บจักข่อยแกงจังไดก็แซ่บนั่นแหละ
โอ้ยท้องห้องจอกนี่ท้องห้องจอกนี่ <laughs> ผู้จักในกลัวว่าแบบนี้แหละก็โอ้ยเนาะ <laughs>
ตอนแรกบ่แซ่บแกงใหม่พูนตอนแดดแห้ง
ตอนเด็ก
แห้งพุ่น
โอ้คันขึ้นผลก็แม่นบ่แซ่บแม่นบ่
แซ่บยามแลงกินอาหารอย่างหนึ่ง กบเขียดปลา อาหารแรงน่ะอันนี้หันอาหารนี่กินชนะ ตอนเที่ยง
ว่าให้กูคนเวียดคนจีนแท้แยกแนวอยู่แนวกินก็ได้ เนาะ
ข่อยบ่แยกแล้วข่อย
เอาบ่ได้แยกแล้ว
นี่เด้คนเวียดคนจีนนี่ตอนเว้นนี่เพิ่นสิกิน ซุ้มมันหัวบวยใหญ่ กินเป็นผักเป็นหยังไป ตอนแรกนี่จักปลาจักปูจักชิ้นจักไข่ไม่ได้ใช้คนเวียดคนจีนนี่
ไข่ตุ๋น
ตอนเช้าก็อาหารดี ตอนเที่ยงอาหารนี่หัวบัวบางเทื่อก็ต้มผัก
ลวกผัก ไข่กับไข่ตุ๋น
หับไข่นี่โดนๆพ่อเทื่อ
บัดแกงหน่อไม้ก็ มีแต่มักอึมีแต่ผักบ่มีตอนหน่อไม้
อยู่เวียดน้ำจีนนั่นไหนอันนี้เจ้าเราได้สูตรน้ำเวียดน้ำจีนไปจากตู่เมแล้วนี่
บ่แซ่บดอก จีนเฮ็ดกินบ่แซ่บ
จีนให้กินบ่แซ่บ
เคยกินแล้วของจีนของเวียดบ่แซ่บ
เป็นอะไร
บอกว่าไปมันไปทางแนวอื่นเนาะมักพริกไปงู
มันไปทางไหนไปทางซ้ายทางขวา
ไปทางซ้ายทางขวาหมด
ไปเบิดเลย
ไปหมดเลย
บ่มีทางหน้า
มึง
โอ้โหเนาะ จังได๋สาวจ้อยผู้ใดมาหากินนี่ ฮู้จักชื่อเพิ่นอยู่บ่
บ่
เคยเห็นอยู่บ่
บ่ข่อยแห้งแล้วแล้วข่อยช่วงนี้บ่ได้เบิ่งคลิปซ้ำ
ให้กลัวบ่าวเวียดบ่าวจีนเนาะ
เหนื่อย
<laughs> บ่าวมุนซ้อ เสียงผู้ไทย อยากเห็นตัวจริงสาวจ้อย ก็มาเห็นกับบ่งามคือสาวพรแล้วสาวจ้อยแล้วว่ะ <laughs> งามคือสาวพรก็บ่งามแหละเนาะ สาวพรก็งามแต่เฉพาะผู้งามนั่นแหละผู้บ่งามก็บ่งามกัน
เพิ่นว่างามแน่
งาม เว้าก็แม่นเราสิให้เด้สาวพรเราให้แต่บ่าวแม็ก <laughs> เนาะ ตู้แม่เราก็งามแต่อันรอแต่ตู้พอเราว่ะผู้อื่นก็บ่รอเราว่ะรอกว่านี้ก็บ่เอาเนาะแม่เนาะ แม่นบ่
จำนี้ก็ลาแล้วฉันนี่จะว่าบ่ลาบ่ประตูจะลา
เอาก็รอก็จังว่าคันรอกว่านี้ก็บ่เอา ແມ່ນລະວະ
ຄັນວ່າບໍ່ຫຼໍ່ກໍບໍ່ໄດ້ກັບຄືນເອົາ ສອງສາມເທື່ອກັບຄືນເອົາ ເອົ້າ ກໍຍ້ອນມັນຫຼໍ່ແລ້ວຈັ່ງ
ເຮັດຈັ່ງໃດຄືອັນປະກັນ?
ປະແລ້ວມັນບໍ່ຫຼໍ່ ດຽວນີ້ມັນຫຼໍ່ແລ້ວກໍຄືນໃໝ່ອີກ.
ຕອນປະນະມັນບໍ່ຫຼໍ່
ບໍ່ຫຼໍ່
ຕອນກັບມາອີກນະມັນຫຼໍ່
ຫຼໍ່ ຢາກປະໃນ
ປະເທື່ອສອງນີ້ຊະ ມັນບໍ່ຫຼໍ່ອີກ
ບໍ່ຫຼໍ່.
ໂອ້ຍ ຕູ້ພໍ່ແລ້ວນີ້ບາດຫຼໍ່ບາດບໍ່ຫຼໍ່ ໃຫ້ກູກະປອມກ້າປ່ຽນສີເດີເຮີ້ຍ ເນາະ.
ປະອັນຕະລາຍກໍຍັງເສຍດາຍຄືເກົ່າ. ຄືເຈົ້ານະ ຢາກປະເສຍດາຍ ຢາກບາຍຄະດຽດນີ້ ເຂົາກໍຍັງເວົ້າຢູ່ ຢາກປະແດ່ ເສຍດາຍແດ່ ຢ້ານໝູ່ເອົາແດ່ ນີ້ໄດ້
ໂອ້ ພໍ່ຕູ້ລາວເວົ້າຢູ່ ຄັນເຈົ້າບໍ່ກັບເອົາລາວ ລາວຊິເອົາເມຍໃໝ່ຕອນນະ.
ໂອ້ຍ ເອົາກໍເອົາ ຢ່າມັນ ຄະແລມວ່າເອົາຊື່ດຳດຽວກັນນີ້ນະ ກັນ ຊື່ນີ້ ໂອ້ຍ ກັນຊື່ດຽວກັນນີ້ ເອົາກໍເອົາ.
<laughs> ໂອ້ຍ ກໍຊື່ໃໝ່ແລ້ວເນາະ ຂອງເຈົ້າບໍ່ມາຫາລາວຕອນນະ ຂອງເຈົ້າປົບຢູ່ແຕ່ທົ່ງນາພຸ້ນ ເອົາກໍເອົາຜູ້ໃໝ່ແລ້ວເນາະ ສາວຈ້ອຍ ເຈົ້າຊິເອົາຜູ້ເກົ່າບໍ່ ຈະເປັນເຈົ້າ?
ບໍ່ໄດ້
ຄັນຮູ້ມັນບໍ່ດີບໍ່ເນາະ.
ເອົາໄດ້ຜູ້ໃໝ່ ເອົາຜູ້ເກົ່າ
ມັກຜູ້ເກົ່າເນາະ.
ຜູ້ໃໝ່
ພໍ່ຕູ້
ຢາກໄດ້
ຄັນຊິເອົາເມຍ ຊິເອົາຜູ້ເກົ່າ ຫຼືຊິເອົາຜູ້ໃໝ່? ຄັນຊິເອົາເມຍນີ້ ຮະ?
ຜູ້ເກົ່າ.
ເອົາຜູ້ເກົ່າ. ມັກຫຍັງໃນໂຕແມ່ຕູ້?
ຮະ?
ມັກຫຍັງໃນໂຕແມ່ຕູ້?
ນີ້ແຫຼະນີ້ມັກ.
ຄຳເວົ້າຄຳວ່າບໍ່? ຮະ?
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າລາວແຕ່ງກິນແຊບບໍ່?
ໂດຍ.
ໄດ້ມັກເນາະ.
ກິນແຊບ ຫາກິນ.
ແຊບແບບເຄັມໆບໍ່?
ພໍດີ
<laughs> ກໍດຽວແຊບແບບເຄັມໆ. <laughs> ເວົ້າຫຍອກໄປຊັ້ນແຫຼະ ເຮັດແນວໃດຊະເນາະ ນັ່ງປອກໜໍ່ໄມ້ເມື່ອຍໆນີ້ ບໍ່ຍິ້ມບໍ່ຫົວເນາະ ສາວຈ້ອຍ.
ຢາກແລ້ວ.
ມັກນຳລາວເຮັດກິນແຊບເນາະ.
ໂດຍ.
ເຫັນວ່າຂີ້ລ້າຍນີ້ເຮັດກິນແຊບໄດ້ ງາມໆ ເຮັດກິນບໍ່ແຊບໄດ້ ຂ້ອຍລອງເບິ່ງໃນມືຄົນແຕ່ລະຄົນ ງາມຊື່ໆ.
ເຮັດກິນບໍ່ແຊບບໍ່?
ຫາກຂອງກິນນີ້ຍັງບໍ່ແຊບ.
ບັດສາວຈ້ອຍໄດ້ເຮັດກິນແຊບບໍ່?
ຂ້ອຍຖະໜັດຄົວຈືນ.
ບໍ່ ຖາມຕູ້ແມ່ລາວແຊບຢູ່ບໍ່ ລູກສາວເຮັດກິນນີ້?
ແຊບ.
ຄັນບໍ່ແຊບລະວັງເດ້ນີ້ ລະວັງເດ້ນີ້ ເຮີ ອີຕູ້ເດີ ເຮີ ຢ່າໂລດເຈົ້າ.
ແຊບ ຄັນບໍ່ແຊບ ແຊບໝົດ. ຊ່າງແມ່ລູກນີ້ມີແຕ່ເຮັດກິນແຊບ
ໆ. ຕູ້ພໍ່ເດ້ກິນແຊບຢູ່ບໍ່?
ດຽວນີ້ຍັງບໍ່ເຄີຍເຮັດກິນຈັກເທື່ອ.
ບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ເປັນເຮັດ.
ເອົາ ເຮັດຈັ່ງໃດຄືມັກລາວ ເອົ້າ ແນວໃດກໍ
ລາວມັກໃຫ້ຂ້ອຍເຮັດກິນໃຫ້ລາວ.
ກໍເລີຍມັກລາວ.
ກໍເລີຍມັກ.
ເຮັດກິນເຄັມກໍລາວບໍ່ຕິເນາະ.
ບໍ່ຕິດອກ ຈັກຈືດຈັກບໍ່ຈືດ ບໍ່ຈັກກິນເລີຍ.
ມີແຕ່ແຊບຢ່າງດຽວ.
ມີແຕ່ແຊບ.
ປາກ ໂອ້ຍ
ເຮັດບໍ່ລະຕິ ເຮັດກິນນີ້
ບໍ່ກ້າຕິເນາະ ຕູ້ເຮັດກິນບໍ່ເປັນເນາະ. ຕິອັນໝູ່ເຮັດໃຫ້ກິນເນາະ.
ເຮັດວ່າເຈົ້າ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າໄປຊັ້ນແຫຼະ. ແມ່ຕູ້ກໍມັກຍ້ອນອັນຜົວອັນໃຫ້ເຮັດໃຫ້ກິນເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມັກຫຍັງນຳຕົວລາວນີ້.
ເລື່ອງມັກນຳລາວແບກປູນເກັ່ງບໍ່? ຮະ?
ບໍ່ເກັ່ງຫັ້ນ ມັນແບບວ່າຄົນບໍ່ປາກ.
ມັກນຳລາວບໍ່ປາກນີ້.
ເວລາຖຽງກັນແລ້ວມັນບໍ່ຖຽງກັນ ຂ້ອຍມັກແນວນັ້ນ.
ກໍຊິມັກລາວນີ້ໄດ໋.
ຄົນແຕ່ລະຄົນຄັນຖຽງກັນແລ້ວກໍມີແຕ່ເອົາພ້າບໍ່ເອົາໄມ້ ແລ້ວຂ້ອຍບໍ່ມັກ.
<laughs> ກໍເລີຍບໍ່ມັກຜູ້ໃໝ່ເນາະ. ຜູ້ນີ້ນີ້ຮ້າຍຊ່ຳໃດກໍບໍ່ຖຽງເນາະ.
ຈັ່ງໃດກໍເລົ່າ ລາວບໍ່ຟັງ ລາວບໍ່ຖຽງຊ່ຳ
ສະເພາະຫັ້ນແລ້ວຊັ້ນ.
ແບບນີ້ເດ້ ເຫັນ
ສາວຈ້ອຍຫາເອົາຄືຕູ້ແມ່ລາວເດີ ສາວຈ້ອຍເດີ ເຈົ້າກໍເດີ.
ບໍ່ຫາ.
ຄັນເອົາບັດນີ້ເອົາຄືຕູ້ແມ່ລາວເວົ້ານີ້ ເອົາອີກ <laughs> ໂຕອີ່ມຂ່າວດີບໍ່?
ຂ່າວດີ.
ເພິ່ນໄດ້ຂ່າວດີຫຍັງວະມື້ນີ້? ຮະ? ໄດ້ຂ່າວດີຫຍັງມື້ນີ້?
ໄດ້ກະຕ່າ.
ໄດ້ກະຕ່າມື້ນີ້. ກະຕ່າແລ້ວກໍຄົກ ສາກ
ວ່າບໍ່ໄດ້ພ້ອນກ່ຽວກັນບໍ່?
ໝາກເລັ່ນ ໝາກຖົ່ວ ໝາກນາວ.
ປາໂທ້
ຄົບຊຸດ.
ຄົບຊຸດມື້ນີ້.
ຕຳຫຸ່ງໄປຍັງ? ຕຳຫຸ່ງໄປຍັງ?
ກິນແລ້ວ.
ກິນແລ້ວ.
ເອົາອີກ ກິນປາຂ້ອຍອີກແລ້ວ.
ກິນບໍ່ ມື້ນັ້ນກໍກິນປາໝາກຫຸ່ງ ກິນກູມື້.
ກິນໝາກຖົ່ວ
ເນາະ.
ຫຍັງກິນ
ນະ ໝາກກະຖິນກໍມີ ຕຳຄັກໆນີ້ ປາ
ກິນໝາກຫຸ່ງບໍ່?
ບໍ່ທັນແລ້ວບາດນີ້.
ນີ້
ກິນບໍ່ແຊບແລ້ວມັນຄ່ຳເລີຍນີ້.
ມີແຕ່ວ່າບໍ່ແຊບຕູ້ແມ່ລາວນີ້ ໂອ້ຍເນາະ.
ຕໍ່ມາ
ເພິ່ນກິນອີ່ມແລ້ວມີແຕ່ວ່າບໍ່ແຊບ ໂພດໂພເນາະ.
ກິນຜູ້ດຽວຍັງບໍ່ແຊບ ກິນຫຼາຍຄົນນີ້ຍັງແຊບເດ້ ກິນຜູ້ດຽວບໍ່ແຊບເດ້.
ບໍ່ຊັ້ນເນາະ
ຍັງບໍ່ໝົດ.
ບໍ່ຊັ້ນເອົາລູກອີກ ເປັນຫຍັງຈັກຫ້າຄົນນີ້ ມັນຈຶ່ງກິນຫຼາຍຄົນຈຶ່ງແຊບ ຈຶ່ງຕຸ້ຍຈຶ່ງພີ.
ເອົາ ບໍ່ມີນີ້ລູກ ເອົາໃຊ່ ເອົາມາ ສັນຍາມາເຍົາມີບໍ່ ຍາມີລູກ.
ເຈົ້າຈ້ອຍ ປັນໃຫ້ລາວແດ່ ເຈົ້າກໍບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ຈັກຢູ່ສາເຫດທີ່ບໍ່ມີລູກນັ້ນ.
ເຖົ້າແລ້ວເດ້.
ເຖົ້າແລ້ວ.
ອັນນັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່າ
ພໍ່ຕູ້ລາວເຮັດວຽກບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ກາງຄ່ຳກາງຄືນກະ
ມັນຊຸດ ເລືອດມັນຊຸດແລ້ວ. ໄດ້ຜູ້ໜຶ່ງລະຊຸດເລີຍ ບໍ່ໄດ້ກິນຢາ ບໍ່ໄດ້
ເຈົ້າມີລູກຈັກຄົນເວົ້າອີ່ຫຼີ?
ເວົ້າຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນເຂົາເອົາລ້ຽງ ຜູ້ໜຶ່ງລ້ຽງແຕ່ນ້ອຍໆ ແຕ່ແລງໆ.
ບັດຜູ້ສອງນີ້?
ຕົວສອງແມ່ລ້ຽງເອງ. ຕົວສອງເຂົາ
ໄດ້ລູກ ໄດ້ລູກໄດ້ຜົວໄປແລ້ວເນາະ?
ຍັງ.
ເອົ້າ
ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາເດ້.
ເພິ່ນ ເຈົ້າໄວ້ໃສຊະ ຄືບໍ່ເຫັນ?
ອອກນາ. ຕອນແລງແລ້ວມາກິນເຂົ້າຢູ່ພີ້.
ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເຄີຍຮູ້ໃດ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍຖາມເທື່ອເນາະ.
ໂອ້ ລູກເຂົາໃຫຍ່ເດ້ ເຈົ້າບໍ່ເຫັນກໍວ່າຈະຄືຊິເວົ້າຊິໃຫຍ່ເດ້ ເປັນບ່າວເລີຍເດ້.
ເປັນບ່າວແລ້ວ ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາລູກເອົາເມຍຢູ່ຕິ?
ຍັງ.
ບໍ່ໄດ້ຮູ້ວ່າເຈົ້າອັນມີລູກຫຼາຍຄົນ ຄິດວ່າເອົາກັບຕູ້ພໍ່ລາວບໍ່ມີລູກ.
ບໍ່ມີຕົວນີ້.
ແສດງວ່າຕູ້ພໍ່ລາວບໍ່ເກັ່ງເນາະ.
ນະ ກໍວ່າລາວເຮັດວຽກບໍ່ເກັ່ງ.
<laughs>
ມັນກໍ ມັນເຖົ້າແລ້ວ.
ລາວແບກໄດ້ແຕ່ປູນເນາະ.
ແບກໄດ້ແຕ່ປູນ ເຮັດແບກວຽກແບບນີ້ມັນເຮັດບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ
ໄປຊັ້ນກໍບໍ່ແຍກນອນໃຜນອນມັນແລ້ວ. ຜູ້ໜຶ່ງນອນລຸ່ມ ຜູ້ໜຶ່ງນອນເທິງ.
ໂອ້ຍ ໃຜຊິເຊື່ອເນາະ ສາວຈ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ເນາະ ບໍ່ເຊື່ອ. ອາລີ
ວ້າຍ ຕົວະໄປທົ່ວທີ່ ບໍ່ຄືດອກ.
ໄປໄດ້ບໍ່ຄື.
ຂະໜາດພໍ່ຕູ້ລາວວ່າປ້ອງກັນບ້ານ ລາວກໍຍັງຢາກອັດນະ ຢ້ານຄົນເຫັນລາວວ່າ. ຊິໄປເວົ້າວ່ານອນຄົນລະບ່ອນ
ຊິເປັນຫຍັງເຖົ້າເລີຍ.
ເອີຍ ບໍ່ຄື ບໍ່ຄື.
เนาะสีชัย แดดแล้วบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะฮ้อนตวด ใส่ถุงเบิดแล้วบาดนี่เนาะบ่ได้แกงบ่
บ่
มีแต่เด็กใส่นั่นไว้เบิดเลยเนาะ
ส่งหมดเลย
พอดีพอดีไว้กินบัดยามมันบ่มี ไปต้มไปแกงอยู่โยถิ่มซื่อๆต้องมื้อใดสิแกงถ้าเกิดว่ามื้อใดสิแกงเขาต้อง
แกงไล่ก็กินบ่เบิด
มื้อใดมาหลายคน มื้อใดมาหลายคนก็หาเครื่องแกงคัก คัก ไปหาหมอเอ็นขี้ห้างไม่ใช่อีกระบาดนี่
เออมาแม่ทอดมีตำน้ำหานเป็นกาแฟ
อ๋อ <laughs> ต้มใช้หม้อหนึ่งรสบ่ได้บ่
ได้กันแล้วตำใจตัวนี้
มักตัวนี้เนาะ
แพ้ไปยังเลย
คันคือเมียคือตู้แม่แล้วนี่เนาะมักกูนี่คันคือเมียกะ เฮาคือกันคันคือสาววันนี่เฮาก็มักเฮาก็พื้นเฮาก็บ่ได้มักเด้
ก็นำไปตู้นี่ดิ
ตาเลยใส่เบอร์จ้ะ
<laughs> โอ้
คนเฮานี่คันบ่มักก็บ่ได้ไปนำกันแล้ว
ย แม่นแหละ
บ่มีดอกไป
เซลยังไม่อยากให้เซลเลย
บายซื่อๆก็ยังบ่ให้บายนะกดคนแต่ละคน
เออ
คันแต่ว่า มักกันเลยยังไปได้คันบ่มักไอ้ไปบ่ได้ดอกคนเฮา
แม่นบ่
แม่น ทีนั้นหมู่ก็ไปอยู่คันมักคันไปนำกันเลยมักนะ ไว้สิ เว้าใช่แม่ตัวเองบ่ได้เว้าใช่ผู้อื่นนะ
เออ
คันไปนำแล้วก็
คันคือ
มินเอากันเลย
คันไปนำนี่แม่นเอากันโลด โอ้บางเทื่อบางที่ขี่รถชนกันชื่อก็ว่าเขาเอากันแหละ
เอาคันขี่รถมันละคันขี่รถ
ย่างไปนำกันก็เขาเอากันแล้วบางเทื่อย่างไปขึ้นมาขามนี่ผู้หนึงเจ็บผู้หนึงเงินขึ้นเด้
เอากันแล้วติ
ว่าเอากันโอ้ย
เอากัน คนสมัยเดี๋ยวนี้คันไปแล้วมันไปนำกันแล้วมันเอา
โอ้ย
มันคือสมัยตะกี้
สมัยตะกี้หุ่นเนาะกันไปนำกันมันต้องได้เอากันโลดสมัยตะกี้ฮะ
ไม่ได้เอาแล้วสมัยตะกี้
<laughs> เอาได้ยินว่าเอาผ้าเอาแพร่ให้กันก็แม่นคนที่เอากันโลดมั่นหมายกันไว้โลดเพิ่นว่าที
คนเฮาบ่มาเดี๋ยวนี้เห็น ทีแรกมีแต่ผู้ชายไปหาผู้หญิงแต่นี่มีแต่ผู้หญิงไปหาผู้ชาย
โอ้ยแสดงว่าความจริงแท้เนาะเฉยจ้อย
ก็เชื่อที่บ่ได้อะไรนี่
<laughs> จะว่าไปชื่อ
บ่แม่นไปซื่อๆเว้าเลยนะ
บ่เฮาเห็นเฉยจ้อยกับเขามาหาเราเราบ่ได้ไปหาเขา
คนแต่นี่แน่คนในบ้านนั่นนะ
พ่อตู้ก็ไปหาเจ้าเจ้าบ่ได้มาหาพ่อตู้
เอาแล้วค่อยนี่แล้วไปหาเรา ก็ค่อยมาช่วยใจเขานี่นะ
<laughs> แม่นว่าจ้ะ
ไปจีว่าชื่อหมู่ว่าชื่อเขาเองนั่นแหละ
<laughs>
ก็ค่อยไปได้ไปหาแล้วค่อยเลยสิเอาเชิญ อันนี้ค่อยไป คู่มือคู่มือมาแรงแล้วไปมาแรงแล้วไปมาแรงแล้วไปไปเรื่อยๆเอากันเรื่อยๆแบบนี้
เจ้ากับ อืม ก็จะได้กลับมาหากันอีกนะ
เราทึกแล้วเอา ວ່າຖືກໃຈແລ້ວກໍເອົາກັນ.
ໂອ້ ງ່າຍດີເນາະ.
ຊິຍາກຈັ່ງ ບໍ່ໄດ້ຍາກເດ້.
ເອົາລູກເອົາຜົວນີ້ຕິ.
ເອົາລູກເອົາຜົວບໍ່ໄດ້ຍາກ ຄືໄປຫາກົບຫາຂຽດນີ້ຍາກ.
<laughs> ເຮົາວ່າເອົາລູກເອົາຜົວບໍ່ຍາກ ບໍ່ມີເງິນໄຫວ້ເງິນຂໍເຂົາບໍ່ໃຫ້.
ນັ້ນນັກທຸກແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຕ້ອງການເງິນຄຳເນາະ.
ເອີຍ
ເລື່ອງເງິນ ເງິນຄຳງົວຄວາຍບໍ່ກ່ຽວດອກ ຄະແລມຮັກແພງກັນລະຢ່າດອກ.
ເອີ
ຄະແລມຢ່າປະຢ່າຖິ້ມ ເອົາ
ແມ່ນແລ້ວ ເພິ່ນນະຊ່ຳນີ້ເນາະ ສາວຈ້ອຍເນາະ. ເອີ ບັດຜູ້ນັ້ນດີ ໂອ້ຍ ໄປຄິດບໍ່ໄດ້ງ່າຍຕູ້ເອີຍ.
ແຕ່ຂ້ອຍລະຂ້ອຍມັກເຫຼົ້າແລ້ວບໍ່ມີກໍຄືເຮົາບໍ່ມີ.
ຮະ ອັນນີ້ເວົ້າໃສ່ເຈົ້າຂອງ. ໂອ້ຍ
ວ່າຊົ່ວໂມງກໍຜິດແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຕາມຄວາມເປັນຈິງຈັກດີ້ ຢ່າຟັງເວົ້ານີ້.
ໃຫ້ລາວຫາ ຫາໃຊ້.
ເອົາລູກເອົາເມຍ ບໍ່ມີເງິນບໍ່ມີຄຳ ໄດ້ຊິເອົາໄດ້ ບໍ່ມີງົວມີໝໍ.
ເອີ ບໍ່ມີກໍມີ ເຂົາຢູ່ ວ່າຄົນຢູ່ ມີບໍ່ມີກໍບໍ່ກ່ຽວຂ້ອຍ.
ເວົ້າເຈົ້າຂອງເອງເນາະ. ໂອ້ຍ
ແລ້ວມາຮັກກັນແພງກັນລະຢ່າ ບໍ່ຂ້າບໍ່ຕີລະຢ່າ ລະເລື່ອງນີ້ ບໍ່ໄດ້ຫາບໍ່ງົວຄວາຍເດ້.
ເອີ ແມ່ນແຫຼະເນາະຕູ້ເນາະ ຄັນເວົ້າໃຫ້ຫາເງິນມາໄວ້ມາຂໍໃໝ່ນີ້ຍອມເນາະ.
ຫາຫຼັງກ່ອນ.
ແດດລີ
ແດດ
ໄປບາດນີ້.
ຫາຢູ່ນີ້
ໂຕນີ້ເພິ່ນເອົາໃຫ້ຂ້ອຍຕິສາວຈ້ອຍ. ອ້າຍເນາະ ມີຢານາງພ້ອມບໍ່? ເອົາເດ້ ຄົບສົບ ຄົບ ມັນຈົບທີດຽວເລີຍນີ້.
ຍັງບໍ່ມີ
ບໍ່ມີຢານາງ.
ພໍ່ຕູ້ ຄ່າດອງແມ່ຕູ້ເທົ່າໃດ?
ຮະ?
ຄ່າດອງແມ່ຕູ້ເທົ່າໃດ?
ມັນບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີຄ່າດອງເລີຍ.
ບໍ່.
ເອີ
ມັນມີຄ່າດອງ.
ຈັ່ງພໍຈັ່ງເອົາລາວເນາະ.
<laughs>
ຄັບ ເຈົ້າຈະເວົ້າຕົວະເດ້ ເຫັນນຳມືລາວຫາແຮງຢ້ານຢູ່.
ບໍ່ມີຄ່າ ບໍ່ມີຄ່າດອງຄ່າຫຍັງ ເອົາເລີຍລະ ອັນນີ້ລູກເອີຍ ບໍ່ແມ່ນຄວາມຊື່.
ເອົາຍ້ອນຄວາມມັກຄວາມຮັກເນາະ. ຜູ້ສາວໂທຫາແລ້ວແຫຼະຫັ້ນ ເຮັດແບບນີ້ ເຮັດແບບນີ້ ຜິດກັນເນາະນີ້. ເອີຍເນາະ. <laughs> ກໍໄຜ່ນີ້ຜູ້ດີໄດ້ໂຮມເນາະ. ເອົາຕຽງມາໄວ້ນີ້ ຄັກເດ້ ມັນມີຕຽງອັນໜຶ່ງນີ້ເນາະ. ນອນມັນຢາກແດດໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ໄວ້ບ່ອນນີ້ເໝາະເຈາະໂລດ. ໂອ້ໂຕ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ.
ແລ້ວ.
ໂຕ ຮ້ອນເປັນຕາໜ່າຍນີ້ ຝົນບໍ່ຕົກເດ້ ຮ້ອນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນຊື່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນ ຮ້ອນຟ້າຮ້ອນຝົນເດ້ ເບິ່ງຄັກເລີຍ. <laughs> ตัวบ้องมันตัวเจ้าปอกมันอยากเปื้อนเนาะมันเกือกกันเด้ ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
พอได้อยู่ได้กินหน่อไม้บ้านเฮายามนี่เนาะแต่ว่าหายามแลงอยากแกงซื้อก็ยากเด้
ยากแล้ว
ใส่ถุงอยู่พี่จังขึ้นเฮือนบ่ หรือว่าขึ้นไปต้มอยู่เฮือนเลย
บ่ใส่ถุงก่อน
ใส่ถุงนี่จังขึ้นไปต้มอยู่พุ่น
โดย
พอแล้วคันสิเฮ็ดอยู่เฮือนโลดผัดหมู่นี้ผู้เว้าผู้ล้มน้ำเนาะ นี่ยังว่าต่างมาเล่นน้ำพ่อน้ำแม่เลย โอเคแล้วพี่น้อง พอมีหมู่เว้าหมู่ว่าเนาะ อยู่แต่เจ้าของโลดๆหลายก็เงียบเหงาได้พี่น้องเลย แล้วไปบาดนี้ ฮ่า ไม่สมแบกมาเนาะจ่อยๆเนาะปอกแล้วเนาะ
โดย
ปอกมาโดดน้อยเดียวพี่น้องไปตอนไปหารถหาบเอ๊ะหาบเอ็น <laughs> เดี๋ยวพอตู้ผู้สาวโทรมาดีบ่กินนี่
ลูกมาแล้ว
ก็เดี๋ยวผู้สาวโทรมาดีเถอะเนาะ เบิ่งเถอะพี่น้องเอาค่าหน่อไม้ทั้งสาวจ้อยเพิ่นก่อนเนาะ มวนว่าชื่อได้พี่น้องเอ้ยน้ำใจคือกันเนาะ
บ่นะ
เอ้าสาวจ้อยพอได้ให้สีใช้ซื้อขนม
บ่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 
บ่น้ำใจเด้
บ่มีแล้ว
มีแล้วก็ให้อีก
เด้นมก็ซื้อไปให้แล้ว
อ้าวเนาะ จ้างเว้าแท้บาดนี้
เอื้อยยังบ่เคยหาของฝากให้น้องซ้ำ
อ้าวบาดนี้ ยาดอกกันคันบ่เอาลีก็พุ่นแหละเนาะไปซื้อนมมาต้อนสีใช้เก่าเด้สาวจ้อยเอ้ย
โดย
ขอบใจฉันเนาะขอบมุกขอบใจละลาย
ใจคือกัน มีแต่น้องเอามาฝากเอื้อยบ่เคยหาฝาก
เนาะสาวจ้อย คือว่าแหน่น้ำพึ่ง ป่าพึ่งน้ำเนาะน้ำพึ่งป่าป่าพึ่งน้ำเจ้าพึ่งข่อยข่อยพึ่งเจ้าพี่น้องเอ้ยบัดเจ้ามีข่อยกินน้ำเจ้า เอาจังไดคือว่าฉันขอบมุกขอบใจละลาย โชคหมานร่ำรวยฉันเนาะ จะได้เมื่อป้าแล้วได้สาวจ้อยเอ้ยเนาะ
โดย
กินฮอดลูกสาวแล้วข่อยก็ได้ บ่ได้เอาลูกเขยเมื่อนำก่อน ลูกเขยข่อยบ่เมื่อบ่มื้อนี้เนาะ
ถามเบิ่งบ่ว่า
เบิ่งชวนลูกเขยเมื่อนำก่อน <laughs> ไปเมื่อหาผู้สาวไป เมื่อบ่ ฮะ เมื่อบ่ เมือหาผู้สาว บ่เมือ โอ้ย ผู้สาวงามได้ เบิ่งบ่ฮู้ผู้สาวนี่ เอ้ย ย่านเดินเปื้อนเนาะ โอ้ย ถือเกิบเข้ามาเลย อย่าเอากั้นพ้อยวัดหน้าแข้งให้ตู้เว้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ไปฉันเจ้เมือป้าเด้อ โอ้ย ได้ของฝากของต้อน ขอมุกขอบใจหลายๆ เนาะ ได้คู่ได้คองไว้ ผู้หาหน่อไม้ก็ได้
สบายดี
โอ้ย สบายดี หาเล็กหยังหา สงสัยเด้อหั่นเด้อ ไปเมือหาผู้สาวนะ เมือบ่ โอ้ย ชวนเมือหาผู้สาวก็บ่เมือเนาะ เอา โอเค พี่น้องเนาะ ขอตัวล่ำลาพาจากสะก่อน ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ เอา ขอบุญขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแฮงใจให้เนาะ เอา ท้ายนี้ล่ำลาก่อนพี่น้อง สบายดี